อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ขอย้ำรอบที่ร้านนะคะว่าเป็นติ่งลิซ่านี่มันสนุกจริงโว้ยมีเรื่องให้หวีดทุกวันรายนาทีเลยก็ว่าได้ค่ะล่าสุดค่ายลิซ่ามาลงคลิปเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็รัวคอมเมนต์ให้กับลิซ่ากันด่วนๆเลยค่ะคิดว่าน้องแบกชุดจากไทยไปแต่งที่เกาหลีอย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะทีมงานส่วนใหญ่เป็นทีมเกาหลีค่ะชุดและการออกแบบนะคะเป็นชุดแบรนด์ไทยฝีมือคนไทยจากพี่ผักกาดคนดีคนเดิมแล้วก็ทีมไทยนะคะทำพร้อมกับชุดโซโล่ลิซ่า Day One ที่ไทยเลยค่ะแบรนด์เดียวกันเลยนะคะสไตลิสต์ก็คือพี่แนนนิสคนดีคนเดิมค่ะในส่วนของช่างภาพนะคะเป็นคนเกาหลีค่ะจังดุควานะคะถ่ายงานให้กับลิซ่ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะในส่วนของเมคอัพชเวมินซอกนะคะผลงานช่างเกาหลีคนนี้คือจึ้งมากๆเลยค่ะน้องเลือกใช้ทีมได้เก่งมากๆเลยนะคะรู้ว่าช่างแต่งหน้าคนไหนเนี่ยเหมาะกับลุคไหนนะคะต่อมาลิซ่าสร้างเรื่องทำโซเชียลแตกของจริงค่ะเพราะสื่อทั่วโลกรุมกันสุดๆเลยนะคะทั้งวงการแฟชั่นวงการภาพยนตร์คือพร้อมใจกันลงรูปลิซ่ากันยกใหญ่เลยค่ะความเป็นลิซ่ามันแทรกซึมไปเนียนๆทุกวงการให้คนเนี่ยเริ่มรู้จักแบบไม่ยัดเยียดค่ะอย่างล่าสุดนะคะ Netflix Official ที่มีผู้ติดตามมากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนนะคะได้ลงรูปลิซ่าลุคทีบาโลค่ะเพราะเรื่องทีบาโล on air ทาง Netflix ค่ะและรูปลิซ่าลุคฮาโลวีนนะคะโปรโมทในเพจ Netflix เกือบทุกประเทศเลยก็ว่าได้นะคะเลิศเลยล่ะและค่ายลิซ่ารับรู้ถึงกระแสนี้แล้วนะคะ retweet Netflix ไปหนึ่งกลุ่มค่ะมีงานร่วมกันในอนาคตไหมเนี่ยบอกใบ้หรือเปล่าต่อมากันที่วงการแฟชั่นนะคะ Elle Magazine สื่อแฟชั่นชั้นนำระดับโลกได้เขียนบทความถึงลิซ่าโดยระบุว่าลิซ่าคือความบ้าคลั่งแห่งวงการแฟชั่นอย่างแท้จริงชื่อที่ทรงพลังที่สุดในวงการนี้เพียงแค่หนึ่งสายตาจากเธอก็สามารถพลิกทั้งโลกแฟชั่นให้สั่นสะเทือนได้และการแปลงโฉมในลุค Golden Woman ในวันฮาโลวีนนี้ก็พิสูจน์สิ่งนั้นได้อย่างชัดเจนเธอไม่ได้แค่มีอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นแต่เธอคือผู้ครองแฟชั่นอย่างแท้จริงทิ้งร่องรอยไว้ที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้เลยต่อมา Vogue ไต้หวันนะคะจัดอันดับชุดฮาโลวีนของลิซ่าในลุคจีบาโลไซเรนอยู่อันดับที่หนึ่งค่ะในหัวข้อชุดฮาโลวีนของคนดังที่ดีที่สุดตลอดกาลค่ะลุคที่ติดโพลนี้นะคะก็มีคนดังหลายๆคนเลยค่ะและยังไม่หมดนะคะล่าสุดลิซ่าขึ้นกระทู้ฮอตเนติเซนของประเทศเกาหลีค่ะ feel พันทิปประเทศไทยเลยนะคะซึ่งคอมเมนต์เนี่ยไปในทิศทางบวกนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่ามาโกหกนะนี่ไม่ใช่การแต่งหน้าฮาโลวีนมันเป็นแค่การเสด็จลงมาของเทพเจ้าลิซ่าทำไมเธอสวยจัง โอ้โห บ้าไปแล้ว ใครจะทำแบบนั้นกัน แต่ลิซ่าทำจ้า เธอทำท่าเต้นตามต้นฉบับได้เจ๋งมาก เจ๋งสุดๆไปเลย ฉันอยากเห็นท่าเต้นแปลกๆของเธออีกจัง นี่มันสุดยอดเลย โคตรเจ๋ง งานคุณภาพระดับสูง ว้าว แม้แต่การเคลื่อนไหวยังน่าขนลุกเลย ฉันรู้สึกเสมอว่าสไตลิสต์ของลิซ่าใส่ใจและทุ่มเทในการทำชุดต่างๆอย่างมาก และเธอแต่งมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดาราไทยนี่อินกับฮาโลวีนมากเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันติดตามดาราไทยในอินสตาแกรมเยอะมากๆ แล้วทุกคนก็คอสเพลย์กันทั้งนั้นเลย จริงค่ะ ทุ่มทุนกันสุดๆเลยนะคะ ฝั่งไทยเนี่ย ในฝั่งเกาหลีคือนึกว่าป่าช้าค่ะ แต่งเบามาก พวกไอดอล K-pop ไม่ค่อยเล่นใหญ่เหมือนคนไทยเลยนะคะ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ โอ้โห กรี๊ดเลย เพราะมันดีมาก เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ เจ๋งเลย การแสดงออกของคุณมันดีมากๆ เห็นปุ๊บก็รู้ทันทีเลยล่ะ โอ้โห คุณภาพสุดยอดเลย ดูเหมือนการคอสเพลย์เป็นไซเรนคีบาโรจะทำได้ดีเลยนะ โอ้โห นั่นไซเรนหรอ ต้นฉบับดูหลอนๆ แต่ลิซ่าสวยนะ ฉันต้องไปดู Love Death Robot พอลิซ่าแล้วล่ะ เลือกได้ดีมากเสื้อผ้าก็สวยจัง แล้วหน้าก็เหมือนตัวละครในตำนานด้วย คุณเลือกสิ่งที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นได้ยังไงกัน โอ้โห แต่ละคอมเมนต์นี่คืออวยลิซ่าแบบสุดๆเลยนะคะ คนเกาหลีเนี่ย และเย็นนี้นะคะ อย่าลืมมาหวีดลิซ่ากันด้วยนะคะ ในคอนเสิร์ตที่จาการ์ตาค่ะ ในเวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปในเวลาไทยเลยนะคะ ก็เช้านี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าอย่าลืมกดติดตามช่องหนุ่นไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ